สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ EF ครับ EF EF คันเดิมนะ เรามีอันนี้ อันนี้รู้สึกว่าจะสั่งมาเกือบเกือบปีครึ่งแล้ว เจ้าของรถเพิ่งมาใส่ <laughs> มาประจำนะบอกเดี๋ยวก่อนยังไม่ยังไม่อยากเปลี่ยน ยังไม่อยากเปลี่ยนนี่ คอนะครับ คออลูอะไรนะหกหกอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปดูข้อมูลจำชื่อไม่ได้ละ มันเป็นอลูเหล็กที่ผมเคยถ่ายถ่ายคลิปไปอะว่า อันนี้เป็นยังไงแข็งแรงอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดพวงมาลัยนี้ออก แล้วก็จะเปลี่ยนคอด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูนะ แกะมาแล้วนะครับ แกะมาแล้วนะ ไขน็อตแล้ว นี่ ดึงออกเลยนี่ mark อยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมอ่ะเราเอาอันใหม่ใส่เข้าไป นี่ นี่ mark เขาเป็นจุด นี่เขาทำจุด mark ไว้ให้ โอเค นี่นะ พี่เขาบอกใส่ครอบให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวผมลองแตรก่อนว่าแตรแตรดังไหมนะ โอเค แตรดัง ไขน็อตก่อน นี่ขนาดไขไม่แน่นนั้นเนี่ยเมื่อกี้เอาออกอุ้ยกว่าจะหลุด โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราอัดลงไปนะครับ แล้วก็ดูซิว่าครอบ พี่เขาบอกเอาครอบใส่ให้ด้วย อันนี้คอธรรมดานะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ตอนที่ผมเอามาเทียบกันนะ นี่ อันนี้อย่างนี้ อุ้ยหลวม น่าจะต้องถอดอันนี้ใส่ เดี๋ยวลองดูนะครับ น่าจะใส่ได้ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ใส่เป็นพวงมาลัยนาดี้นะ คอด้านล่างใส่เรียบร้อยแล้ว แข็งแรงขึ้นแน่นอน อันนี้รับประกันเลย อ๋อ นี่อันนี้พวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้าครับ โอเค สวยนะคันนี้ ถ่ายหลายคลิปแล้ว เราถ่ายรูปไปเยอะแล้วรุ่นนี้ไอ้คันนี้ ประมาณนี้ครับ เรามารีวิวให้ดูนะ คอพวงมาลัย ใส่แล้วก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเนี้ยแข็งแรงกว่า เออ ผมจะให้ดูอันนู้น เมื่อกี้พี่เขาแกะมาดูบอกเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ นี่ มันฉีก ล็อกมันฉีกเห็นไหม นี่ล็อกมันฉีก บางทีใช้ไปนานๆก็เป็นนะครับ นะ แต่อันเนี้ยแน่นอน หล่อมาอย่างดี ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ
โอเค
คลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวฝากมาติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ